เลี้ยงไก่ นั่งเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ผุนไก่กินอยู่พูนผุน ไก่กินอยู่ไกลๆผุน อังเจ้าของผันมานั่งอยู่พี่โอ้ยเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ มาได้ค่ะมาเลี้ยงไก่น้ำกัน คุณไก่ผัดแล่นหนีจากเจ้าของนะปูนปูนปูน ไง ป้ามากินหญ้าอ่อนอยู่ทางนี้ คันมันไปพูดบาดนี้ มา มากินน้ำกินเร็วๆ ว้าวกุ๊กกุ๊กกุ๊กมา มากินทั้งพี่มากินทั้งพี่ ไปแล้วไปแค่นี้แหละ นอนบ้านเขา รถมาทางนี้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 อ้าวสวัสดีค่ะ